ตื่นยังตื่นยังค่ะ ตื่นยังคะไปตื่นแล้วก็ไปออกกำลังกายกับ Vivi สุขภาพต้องมาที่หนึ่งนะคะ ไปเลย วิ่ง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  โยกเบาๆโยกเบาๆค่ะ โยกเบาๆโยกที่บ้านฟิตเนสที่บ้านไม่ต้องไปเสียเงิน โยกค่ะโยกเบาๆยกขึ้นแขนค่ะ ถ้า ง่ายๆทำที่บ้านค่ะ เราทานเยอะใครอยากได้เอวใครอยากได้ขารีบยกค่ะ ทำเบาๆโยกที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปจ่ายเงินฟิตเนสทำอยู่ค่อยๆยกแขนยกขาขึ้นไป ยกขึ้นไปเลยแขนเราจะได้เรียวๆแขนจะได้เรียวนะคะ โยกไป วิติดออกกำลังกายค่ะ ติดออกกำลังกายดีกว่าติดการพนันแม่นบ่ ติดออกกำลังกายดีกว่า ติดอย่างอื่นดีกว่าติดอย่างอื่นใช่ไหมคะโยกไป โยกไปกับสามช่า ไม่เป็นไรเพลงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า Vivi ไม่ยังไม่เปิด รายได้อะไร เดี๋ยววันศุกร์มีเพื่อนซ้อมไว้ก่อนเพื่อนจะเชิญไป วันเกิดไปแดนกันไปแดนกันไปออกกำลังกาย โยกโยกใครอยากเอวดีโยกไปโยกไป โยกให้จนเหงื่อออกนะคะ โยก จนเหงื่อออกเราค่อย ไปดื่มตื่นขึ้นมาดื่มน้ำชาร้อนๆแล้วก็ สองข้างค่ะสองข้างหมุนไปเลย อันนี้ได้ส่วนไหล่นะคะ คนไหนที่ปวดไหล่ คนไหนปวดสันหลังไปหมุนกลับ หมุนกลับค่ะ หมุนกลับค่ะหมุนกลับ ไปเลยให้อยู่ เต้นสามช่าไหม โยกเบาๆที่บ้านค่ะโยก โยกเต้นไปเต้นมาจนเหงื่อให้เหงื่อไหลออก ให้เหงื่อออกเลยค่ะ ตี ตอนนี้ไปเอวนะคะไปเอวใครอยากเอวขอดยกมือขึ้น ใครอยากเอวขอดไปแล้ว ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ ตามวาสนา อันนี้เอวนะคะ ใครอยากเอว24บิดเข้าไปเลยบิดไป บิดไปเลยเอว24เอว26อก38นับ1 ถึง 10นะคะ อ้าวไหล่ใครที่ปวดไหล่ ยืดขึ้นยกขาขึ้นยกเอวขึ้นยกนมขึ้น ยกขึ้นยกขึ้น ซิท หมุนไปเลยหมุนกลับ อันนี้แก้คน อย่าให้เส้น นะคะต้องขยับเขยื้อนเส้นบ่อยๆนะคะอย่าให้ เส้นทับสันหลังอย่าให้เส้นทับ บางคนขยับบ่อยๆขายกขึ้นบนฟ้า ขาจะได้ไม่เป็นเส้นเลือดขอดค่ะเพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว หมุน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  ไปขาไปขา ใครไม่อยากให้ขาเส้น ขอดเราต้อง ยกขึ้นค่ะ รีดขา รีดไปค่ะยกขานะคะใคร นอนอยู่ท่านอน เปลี่ยนข้างวางลงยกขึ้น รีดอย่าให้น่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวขาเราจะไม่สวย ขาจะไม่สวยขาเราต้องเรียวแขนเราต้องเรียว นะคะ ยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นยกลง ถีบจักรยานบนบกก็ได้ยกขึ้นไปแขนจะได้เรียวยกบ่อยๆยกบ่อยๆนอนยกก็ได้ยืนยกก็ได้นั่งยกก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ อยากมีเนียงแขน กำลังเปิดเมดเล่ เปิดเมดเล่โยก ออกกำลังกายไม่ได้เป็นนักเต้นนะนี่เต้นเอง <laughs> เต้นเองในบ้านไม่มีใครเห็นหรอก โยกให้เหงื่อออกเฉยๆค่ะออกกำลังกาย ให้เหงื่อออก โยกจนเหงื่อออกนะคะ เอาออกกำลังกายเราไปทำดูเราอยากได้ส่วนไหน แค่เราทำอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายเราไม่ขยับเขยื้อน มันจะทำให้เส้นเอ็นทับสันหลังทับเส้นขาขอดเส้น ก็อยากขาเรียวแขนเรียวโยกไปเลยโยกบ่อยๆ โยกบ่อยๆค่ะ หมุนหมุนหมุนตามข้าวตามข้าวหมุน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 ท่านี้นี่ท่านี้ท่าหากินท่าเปอารักวะซะมาบิณฑบาตบวชเจ้าอาบนงยาวใส่ข้าวพี่ก็เปิดเม็ดเล่นี้บุญนี้บุญพี่ไม่สมบังออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ สู้ๆเพื่อน เห็นไหมเหงื่อออกแล้ว หุ่นดีหุ่นสวยไปกับ Vivi เลยค่ะ